ลำดับนั้นมโหสถบัณฑิต จึงได้ทูลแก้เนื้อความแห่งปัญหาในข้อสุดท้าย ถวายแด่พระราชาว่า ขอเดชะ บุคคลผู้เป็นที่รักแห่งเจ้าของทรัพย์นั้น จะเป็นใครอื่นมิได้เลย นอกเสียจาก สมณพราหมณ์ผู้ทรงศีล ปัญหาที่เทวดาถามนั้น ก็หมายเอาเหล่าสมณพราหมณ์อย่างแน่นอนพระพุทธเจ้าค่ะ ที่ว่าหมายเอาสมณพราหมณ์นั้นเป็นอย่างไรล่ะ เธอช่วยขยายความให้กระจ่างสักหน่อยเถอะ ท้าวเธอตรัสซัก มโหสถบัณฑิตก็กราบทูลสนองทันทีว่า ขอเดชะ ธรรมดาสมณพราหมณ์ทั้งหลายนะ เป็นผู้ทรงศีลและประพฤติธรรม ท่านวางศัสตราอาวุธ งดเว้นจากการเบียดเบียนผู้อื่น มีกายกรรม วจีกรรมและมโนกรรม สะอาดบริสุทธิ์ ดำเนินตามมรรคาแห่งพระอริยเจ้า โดยมุ่งหวังอริยภูมิ เป็นเป้าหมายสูงสุด ชนทั้งหลายผู้มีศรัทธา เชื่อในโลกนี้และโลกหน้า มีจิตเลื่อมใสในท่านเหล่านั้น จึงได้พากันมาอุปถากบำรุง ด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคที่เหมาะสม โดยไม่ได้นึกรังเกียจ หรือเบื่อหน่ายแต่อย่างใด ยิ่งให้กลับยิ่งปลื้ม ยิ่งเคารพรัก และเลื่อมใสในท่านเหล่านั้น ด้วยระลึกถึงท่านว่า ท่าน เป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ข้าวและน้ำของเราที่ท่านนำไปน่ะ เป็นการนำไปดีแล้ว ท่านเป็นผู้อนุเคราะห์เราทั้งหลาย ให้ได้ประสบบุญเป็นอันมาก คิดดังนี้แล้ว ก็ยิ่งรักใคร่ในสมณพราหมณ์เหล่านั้น นี่แหละพระพุทธเจ้าค่ะ เทวดาองค์นั้นจึงกล่าวว่า ผู้นำข้าวและน้ำเป็นต้นไป แต่กลับเป็นที่รัก ของผู้เป็นเจ้าของพระพุทธเจ้าค่ะ ในที่สุด การพยากรณ์เทวปัญหาทั้งสี่ข้อ ก็พลันยุติลง ทันใดนั้น เสียงทิพย์ของเทวดาผู้เป็นผู้ตั้งปัญหา ก็ดังก้องกังวานเป็นคำรบสี่สนั่นไหวไปทั่วท้องพระโรง จากนั้น เทวดาก็ได้โปรยรัตนะ7ประการ ออกจากพระอบ ให้มาตกลงแทบเท้าของมโหสถบัณฑิต เพื่อเป็นเครื่องสักการะบูชา ดูเหมือนว่า ผู้ที่มีความปีติยินดีเป็นที่สุด เห็นจะไม่พ้นพระเจ้าวิเทหราช เพราะเหตุที่พระองค์ ทรงขบคิดปริศนานี้มานานหลายเพลาแล้ว ครั้นได้สดับคำเฉลยของมโหสถบัณฑิต ก็พลันกระจ่างแจ้ง เสมือนเปิดของที่ปิด หงายของที่คว่ำ บอกทางแก่คนหลงทาง หรือจุดประทีปในที่มืด ท้าวเธอจึงทรงปีติปราโมทย์เป็นล้นพ้น ทรงประทานสาธุการให้มโหสถบัณฑิต ด้วยความเลื่อมใส พร้อมกันนั้น ยังได้พระราชทานตำแหน่งเสนาบดี ให้แก่มโหสถบัณฑิต เพื่อบูชาในปัญญานุภาพอันยอดยิ่ง ของพระบรมโพธิสัตว์ จำเดิมแต่นั้นมา มโหสถบัณฑิต ก็ปรากฏเกียรติยศยิ่งใหญ่ รุ่งเรืองด้วยทรัพย์และบริวารยิ่งขึ้นไปอีก การที่มโหสถบัณฑิต ผ่านวิกฤตแห่งชีวิตในครั้งนั้นมาได้ ก็เพราะค่าที่ได้ดำรงตนอยู่ในศีลในธรรม เมื่อประสบปัญหา ก็ค่อยๆใช้ปัญญาแก้ไขปัญหานั้น ให้ผ่านพ้นไป มิได้ตีโพยตีพายโทษว่า ทำไมบุญจึงไม่ช่วย ดังนั้น เมื่อเราประสบปัญหาของชีวิต ก็ควรอยู่ในศีลในธรรม แล้วค่อยๆแก้ไขปัญหานั้นเป็นเรื่องๆไป ด้วยปัญญาอันชาญฉลาด ทำได้อย่างนี้ ชีวิตก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ ส่วนมโหสถบัณฑิต เมื่อได้ยศศักดิ์ยิ่งใหญ่แล้ว จะใช้ยศศักดิ์นั้นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป